สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ True Kick Life Learn at Home ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับเด็กๆวันนี้อยู่กับคุณครูยอดเช่นเดิมครับ เด็กๆครับ คุณครูยอดบอกไปแล้วว่าเทอมที่ 2 นี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยโปรแกรม Paint 3D นั่นเองหรือโปรแกรม Paint 3 มิติครับบอกเลยว่าโปรแกรมนี้ครับเด็กๆจะสนุกกับการวาดภาพเช่นเดิมครับ แต่ภาพของเราจะเหมือนจริงมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากเมื่อครั้งที่แล้วเด็กๆรู้จักกับไอคอนของ Paint 3D ไปแล้วใช่ไหมฮะหน้าตาของไอคอนเขาเป็นยังไงนะฮะ ไหนใครจำได้ช่วยบอกคุณครูยอดหน่อย หน้าตาเขาเหมือนกับรูปอะไรครับ ใช่แล้วครับ รูปหยดน้ำที่มีหลาย ๆ สีใช่ไหมครับนะ แล้วก็ข้างล่างก็เขียนว่า Paint 3D ด้วย เด็ก ๆ รู้จักกับไอคอน เด็ก ๆ รู้จักกับวิธีการเปิดโปรแกรมไปแล้วนะครับ ก็เหมือนกับวิธีการเปิดโปรแกรม Paint ที่เราเคยเรียนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเปิดโปรแกรม Paint 3D ได้แล้วนะครับ วันนี้จะมาทดลองใช้เครื่องมือแรกกันเลยฮะ เด็กๆจำ shape ได้ไหมครับ จำได้ shape ก็คือรูปทรงใช่ไหมฮะส่วน shape ที่อยู่ในโปรแกรม Paint ที่เราเคยเรียน ก็คือรูปทรงอัตโนมัติที่มีวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม แต่วันนี้ครับเขาจะมาอยู่ในโปรแกรม Paint 3D ด้วยนะครับ และนอกจากเด็กๆได้รู้จักกับเครื่องมือ Shape ใน Paint 3D แล้ว เด็กๆจะรู้จักกับเครื่องมือย่อยๆครับ ที่เอาไว้จัดการกับรูปภาพที่เด็กๆวาด เดี๋ยววันนี้เด็กๆลองไปดูนะครับ ว่าเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วหน้าตาแบบเนี้ยจะทำอะไรได้บ้าง พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว วันนี้นะครับ ลุยกันเลยดีกว่า และตอนนี้เราทุกคนพร้อมที่จะเปิดโปรแกรม Paint 3D กันแล้วทุกคน ทุกคนพร้อมไหมครับ เยี่ยมมากครับ ใครพร้อมแล้วนะฮะ วันนี้สนุกแน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นครับ ก่อนจะเปิดโปรแกรม Paint 3D ทบทวนกันหน่อยครับ ครั้งที่แล้วเรารู้จักกับหน้าตาของไอคอนโปรแกรม Paint 3D ไอคอนของเขาหน้าตาเป็นยังไงครับ เยี่ยมมากครับ หน้าตาของเขาเป็นเหมือนหยดน้ำที่มีสีสันสวยงามแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ และมีคำว่า Paint 3D อยู่ด้วย หากเด็กๆเห็นไอคอนนี้อยู่เด็กๆสามารถดับเบิลคลิกได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่มีไอคอนรูป Paint 3D อยู่เด็กๆสามารถมาตามหาเขาได้ที่ช่องนี้ครับ แว่นขยายแล้วพิมพ์ไปเลย Paint 3D เพื่อเรียกเขาออกมานะครับปึ๊บนี่พิมพ์ชื่อเขานิดเดียวเขาก็มีตัวเขาปรากฏอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เป็นรูปหยดน้ำสีสันสวยงาม เจอแล้วคลิกเลย จากนั้นครับมาเลยดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าตาของโปรแกรม Paint 3D กันแล้วฮะ เด็กๆช่วยคุณครูยอดสังเกตอีกสักครั้งหนึ่งสิฮะ ว่าหน้าตาของ Paint 3D กับโปรแกรม Paint ในเทอมที่ 1 เหมือนหรือต่างกันยังไง นี่มีคนยกมือบอกคุณครูยอดแล้ว เหมือนกันครับเนี่ยโอ้โห มีหัวแปรง มี shape มีกระดาษเหมือนกันเลย
ว้าว
บางคนโอ้โหเริ่มเถียงแล้ว บอกว่าไม่เหมือนกันดูสิเขามีเครื่องมือหน้าตาแปลกๆอีกเพียบเลย ใช่ครับ ทั้งเหมือนและต่างกันในโปรแกรมนี้เลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าสนุกเหมือนเดิม และวันนี้เราจะมาเริ่มใช้เครื่องมือแรกกันฮะ เราลองมาดูครับ เครื่องมือแต่ละเครื่องมือที่อยู่ด้านบนนะครับ เครื่องมือแรกเด็กๆ คุ้นเคยดีอยู่แล้ว ตรงนี้เป็นหัวแปรงนะครับ หรือว่า brush นะครับ แต่ว่าวันนี้คุณครูยอดจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับช่องนี้ครับ ที่ชื่อว่า 2D Shapes นะครับ คุณครูยอดคลิกไปเลยนะครับ เด็กๆ น่าจะคุ้นเคยกันดีนั่นแหละ shape นะครับ ก็คือรูปทรงอัตโนมัติ ที่เด็กๆ เคยสนุกเคยใช้ในโปรแกรม Paint ตอนเทอมที่ 1 ไง ไหนใครชอบวงกลมบ้างครับเนี่ย โอ้โห เยี่ยมมากเลย ใครชอบสี่เหลี่ยมเหมือนคุณครูยอด เยี่ยมมากเลย ใครชอบสี่เหลี่ยมเหมือนครูยอดนะ วันนี้พาไปวาดสี่เหลี่ยมดีกว่า ลองดูครับ เมื่อเราคลิกไปที่ 2D Shapes ตรงนี้นะ จะปรากฏเครื่องมือจะปรากฏรูปทรงของเชฟของรูปทรงต่างๆอยู่ตรงนี้คุณครูยอดไปคลิกเลยครับตามใจฉันเลยนี่สี่เหลี่ยมนะครับสุด love ของคุณครูยอดนะครับเอ๊ะเด็กๆครับวิธีการลากเส้นการวาดรูปทรง เขาลากเส้นยังไงนะคลิกหนึ่งครั้งหรือว่าคลิกลากปล่อยนะ เยี่ยมมากครับคลิกลากปล่อยนั่นเองช่วยกันนะคลิกลาก ปล่อยแค่นี้เหมือนเทอมที่1เลยเหมือนใน Paint เทอมที่1เลยนะครับคุณครูยอดขอลบก่อนดีกว่าคราวนี้เด็กๆต้องช่วยครูยอดแล้ว ลบก่อนครับ เรามาคลิกลากปล่อยพร้อมกันใครมีโปรแกรม Paint 3D อยู่ข้างหน้าสามารถทำไปพร้อมกันได้เลยใครไม่มีครับสามารถหยิบดินสอหรือสีหรือกระดาษครับมาลากเส้นพร้อมๆกันได้หรือว่าใครตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่ใกล้ตัวเลยใช้นิ้วของเด็กๆกันแหละชู2นิ้วครับแล้วมาคลิกลากปล่อยไปด้วยกันครับทุกคนเตรียมตัวลากเส้นสี่เหลี่ยมพร้อมกันเอ้าคลิกลากปล่อยแล้วเมื่อปล่อยแล้วครับเด็กๆครับเหมือนเดิมเลยจะปรากฏเส้นประอยู่ตรงนี้ครับนั่นหมายความว่ารูปทรงที่เราวาดนั้นยังไม่เสร็จนะยังสามารถแก้ไขได้โดยที่เขามีเครื่องมือ แปลกๆครับปรากฏอยู่3เครื่องมือ นี่เลยเครื่องมือแรกคุณครูยอดใช้เคอร์เซอร์ไปวางและเขาจะมีชื่อปรากฏอยู่ชื่อว่าสแตม ไม่รู้มีเอาไว้ทำอะไรเด็กๆลองเดาดูนะเขาชื่อสแตม จะมีไว้ทำอะไรก็ยังไม่ทราบครับลองไปดูเครื่องมือถัดไปครับ เป็นสัญลักษณ์โค้งๆแบบนี้ที่มีชื่อว่า Rotate เด็กๆลองสังเกตนะครับนะว่าทั้งสแตมและโค้งๆแบบเจ้า Rotate เนี่ยจะมีไว้ทำอะไรกันนะ ไปดูอีกเครื่องมือหนึ่งดีกว่าอันนี้คุ้นเคยมากเลยนะครับเครื่องหมายถูกเขามีชื่อว่า Commit นั่นเองนะครับ มี3เครื่องมือแปลกๆปรากฏอยู่ไม่รู้จะใช้เครื่องมือไหนก่อนดีคุณครูยอดขอเลือกใช้นี่ก่อนเลยดีกว่า Rotate อยากรู้จังเจ้าสัญลักษณ์โค้งๆจะมีเอาไว้ทำอะไร หรือคุณครูยอดคลิกเขาดีกว่าคลิก ลากอุ้ยเด็กๆลองดูครับคุณครูยอดลาก ตอนนี้รูปภาพของเรากำลังหมุนได้ นั่นหมายความว่าเจ้า rotate มีเอาไว้หมุนภาพนั่นเองเด็กๆพูดตามครูยอดพร้อมกันดีกว่า rotate เยี่ยมมากครับ rotate ก็มีไว้หมุนภาพหมุนให้ตรงเลยดีกว่าสี่เหลี่ยมให้ตรงเลยนี่ตรงที่เลข90นะนี่90องศา ต่อไปไปดูเจ้าสแตมมั่งเด็กๆครับสแตมเด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ โอ้โหเยี่ยมมากเลยลองดูดีกว่าว่าเจ้าสแตมเนี่ยมีไว้ทำอะไรลองคลิกหนึ่งครั้งคลิก อุ๊ยจะมีอีกภาพหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับจะทำ ปึ๊บนี่นะครับ เพิ่มรูปภาพนั่นเองนะครับลองปรับลองขยับ มาไว้ข้างๆได้โอ้โหแสดงว่าเจ้าสแตมมีไว้ก๊อปปี้รูปภาพ ลองพูดคำว่าสแตมพร้อมกันครับเพื่อนๆสแตม เยี่ยมมากครับและสุดท้ายเครื่องมือนี้เลยเครื่องหมายถูกเด็กๆคิดว่ามีไว้ทำอะไรเอ่ย คลิกเลยนะอ้าวคลิก โอ้โหรูปภาพนี้จบแล้วครับเสร็จสิ้นการวาดแล้วครับตอนนี้ภาพของเราเป็นสี่เหลี่ยมที่สมบูรณ์แล้ว commit นั่นเองนะครับมีไว้จบรูปภาพนี้เด็กๆลองพูดพร้อมกัน commit commit ก็เป็นการฝังเส้นของเราลงไปที่กระดาษครับเด็กๆครับคุณครูยอดแถมให้ตรงนี้ครับเป็นเครื่องมือที่คล้ายลูกศรย้อนกลับตรงนี้เขาชื่อว่า undo ครับเมื่อคลิกหนึ่งครั้งคำสั่งล่าสุดจะหายไปคลิกหนึ่งครั้งก็จะหายไปครับเพื่อเราตอนนี้คุณครูยอดอยากจะมาวาดใหม่อีกหนึ่งครั้งนะสิคราวนี้อยากจะวาดสามเหลี่ยมมั่งข้างๆลองคลิกเลยนะ แล้วมาคลิกลากปล่อยพร้อมกันอ้าวคลิก ลากปล่อยตอนนี้มีเส้นประอีกแล้วมีเครื่องมือตรงนี้อีกแล้วเจ้า3ตัวแต่สังเกตฝั่งขวามือครับก็มีเครื่องมืออื่นๆอีกนะมีคำสั่งอื่นอีกนะครับช่องแรกนะครับ Fill ลองดูสิครับคลิกที่ช่องนี้จะมีอะไรเนี่ย Choose a Color โผล่ขึ้นมาลองคลิกหนึ่งครั้ง มีสีขึ้นมาให้เราเลือกด้วยเอ๊ะเมื่อเราคลิกเลือกสีแล้วจะเป็นยังไงเนาะคลิกสีส้มละกันคลิกสีส้มนะคลิก จะเป็นการเทสีหรือเติมสีตรงกลางตรงช่องว่างให้เต็มให้เป็นสีนั่นเองนะครับลองดูต่อไปครับ Line Type นะครับนะลองคลิกดูดีกว่าก็มีสีอีกแล้วคุณครูยอดเลือกสีไหนดีสีเขียวและการเขียวเข้ม เป็นการเปลี่ยนสีของเส้นครับเด็กๆโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะช่องสองช่องบนเป็นการเปลี่ยนสีช่องว่างตรงกลางและเปลี่ยนสีของเส้นนะต่อไปเป็น มีให้เราขยับขยายตรงนี้ด้วยมีแถบตรงนี้นั่น เด็กๆลองดูสิครับลองเลื่อนมาฝั่งนี้เลื่อนขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ให้เส้นหนาเลื่อนซ้ายก็ให้เส้นบางลงใช่ไหมฮะ ส่วนตรงนี้ครับด้านล่าง มีไว้ทำอะไรเนี่ย โอ้ยเมื่อเลื่อนย้อนกลับมาภาพของเราก็จะจางใช่ไหมครับจะเข้มจะจางจะเข้มเด็กๆลองไป เล่นเองได้นะลองกลับมาดูซิเครื่องมือของเราสิอย่าลืมนะนี่เจ้าโรเตทมีไว้หมุนภาพเลยหมุนให้เวียนหัวไปเลยนะครับปึ๊บเจ้าสแตมนี่ก็มีไว้ก๊อปปี้รูปภาพเพิ่มออกมา นะครับ rotate หมุนนะครับ เมื่อได้ภาพที่ต้องการแล้วก็กดปุ่ม Commit ปึ้งเรียบร้อยครับ ภาพของเราก็เสร็จสมบูรณ์เลย วันนี้คุณครูยอดฝากไว้ด้วยนะกับ 2D Shapes ครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะสำหรับเครื่องมือแรกที่อยู่ในโปรแกรม Paint 3D ในวันนี้ นั่นคือเครื่องมืออะไรครับ อีกครั้งหนึ่งอะไรฮะ Shape นั่นเอง Shape ก็เป็นรูปทรงอัตโนมัติที่เด็กๆ รู้จักกันมาตั้งแต่เทอมที่แล้วแล้วนะครับ เด็กๆ บอกคุณครูยอดหน่อย หากวันนี้คุณครูยอดต้องการวาดบ้าน อย่างนี้เลยเป็นรูปทรงแบบนี้คุณครูยอดต้องใช้ รูปทรงใดฮะ เยี่ยมมากใช้สี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะนะครับ ถ้าเกิดคุณครูยอดอยากวาดหลังคาบ้านแบบนี้ คุณครูยอดต้องเลือกรูปทรงใดเอ่ย เยี่ยมมากครับ ใช้สามเหลี่ยมนั่นแหละนะฮะแต่ที่สำคัญวันนี้ครับเด็กๆครับ เราไม่ได้รู้จัก shape อย่างเดียวนะ เรารู้จักกับเครื่องมือย่อยๆ ที่ไว้จัดการกับรูปภาพที่เราวาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแตมป์นะครับนะ commit นะครับ หรือเครื่องมือที่เอาไว้คอยหมุนรูปภาพนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเด็กๆรู้จักกับเครื่องมือที่เอาไว้จัดการรูปภาพมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเด็กๆ ได้ทบทวนกับรูปทรงต่างๆ ในเครื่องมือ shape ด้วยครับ อย่างที่ครูยอดเคยบอกไปครับ โปรแกรม Paint 3D จะอยู่กับคอมพิวเตอร์แทบทุกเครื่องในโลก แต่คุณครูยอดใช้คำว่าแทบทุกเครื่องนั่นหมายความว่าไม่ใช่ทุกเครื่องที่มีโปรแกรม Paint 3D นะครับ และยิ่งตอนนี้เราไม่ได้เจอกันที่โรงเรียนก็จะมีเด็กๆหลายคนครับ ไม่ได้ใช้กับโปรแกรม Paint 3D แต่ไม่ต้องเสียใจนะไปนะครับ เพราะว่าวันนี้คุณครูยอดมีอีกหนึ่งโปรแกรมมีหนึ่งเว็บไซต์ครับมาแนะนำเด็กๆนั่นคือนะครับเว็บไซต์ Pattern Shape นั่นเองนะครับเว็บไซต์นี้ครับง่ายๆเพียงเด็กๆ พิมพ์แบบนี้เลยครับคำว่า Pattern Shape ลงไปในไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ทั่วไปสามารถใช้งานเว็บไซต์นี้ได้หมดครับ พิมพ์ตามนี้และเด็กๆนะครับ กด Enter หรือว่าใช้นิ้วสัมผัสเข้าไปได้เลย นี่นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ เด็กๆจะพบกับนะครับ กระดาษที่มีไว้ให้เด็กๆนะครับ สร้างสรรค์ผลงานและที่สำคัญครับ มี shape ที่เราเคยเรียนไปแล้วนะแบบนี้เลยนะครับ เด็กๆสามารถใช้นิ้วสัมผัสเพื่อสร้างนะครับ ผลงานของเราได้เองนะครับ และที่สำคัญครับ สามารถเซฟผลงานที่เราวาดเอาไว้ เก็บไว้ชื่นชมได้เองนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะ เด็กๆต้องลองเองครับ เล่นเองครับ และสัมผัสด้วยตัวเองครับ และจะรู้ว่า Pattern Shape สนุกเพียงใดครับ อย่าลืมครับ Pattern Shape ครับ แน่นอนครับเด็กๆครับพบกับภารกิจในวันนี้ครับในหนังสือหน้าที่ 59 ครับ เด็กๆเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะครับและเตรียมสีที่เด็กๆชอบเอาไว้ด้วยเพราะว่าภารกิจในวันนี้ครับเกี่ยวกับสีเกี่ยวกับการระบายสีที่เรารอคอยนั่นเองนะครับพี่คลิกบอกว่าวันนี้ให้เด็กๆช่วยกันระบายสีนะครับ รูปทรงต่างๆนะครับที่พี่คลิกกำหนดให้ในแต่ละข้อหน่อยนะครับวันนี้เรามีอยู่3ข้อใช่ไหมครับนะไปดูข้อที่1ครับพี่คลิกบอกว่าให้เด็กๆครับระบายสีรูปทรงสามเหลี่ยมครับ เด็กๆตามหาสามเหลี่ยมเลยเมื่อเจอสามเหลี่ยมเด็กๆระบายสีให้ครบในช่องนะในช่องข้อที่1นะส่วนข้อที่2ครับให้เด็กๆระบายสีนะครับรูปทรงวงกลมและข้อที่3นะครับให้เด็กๆระบายสีนะครับรูปหัวใจนะครับทำให้ครบ3ข้อระบายสีให้ครบโอเคไหมครับโอเคถ้าทำได้ครั้งหน้าเจอกันครับ ไว้พบกันใหม่กับ True Kick Life Learn at Home สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไปวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี